คู่กรณีขู่ว่า จะฟ้องคดีเจอกันแน่ไปเจอกันที่ศาลเตรียมรอรับหมายศาลได้เลยทนายครับแล้วอย่างนี้จะทำอย่างไรดีนะครับหลายคนก็สอบถามกันเข้ามาอ้าวมาฟังทนายเจไล่เรียงตามลำดับกันเลยนะฮะ ประการแรกนะครับเวลาได้รับแมสเซจมานะครับว่าคู่กรณีเนี่ยจะดำเนินการฟ้องการที่เขาจะดำเนินการฟ้องได้มันต้องเกิดจากอะไรครับต้องมีนิติสัมพันธ์ต่อกันนะครับอธิบายง่ายๆก็คือคุณก็ต้องมีนิติกรรมมีการกระทำนะที่มันไปการโต้แย้งสิทธิ์ของทางเขานะ หมายความว่าการจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้เช่นผมจะไปดำเนินการฟ้องคุณเนี่ยนะ มันต้องมีการโต้แย้งสิทธิ์ทางกฎหมายถ้าหากว่าไม่มีการโต้แย้งสิทธิ์อะไรเลยเนี่ยมันก็ฟ้องไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับนะ เช่นอะไรการโต้แย้งสิทธิ์เช่นผิดสัญญาถูกต้องไหมครับผิดสัญญามีสัญญาต่อกันสัญญาอะไรล่ะสัญญากู้สัญญาจ้างจ้างทำของจ้างแรงงานหรือไปกระทำละเมิดเขานะเช่นไปทำร้ายเขาไปตบตีเขาอันนั้นก็เป็นเหตุละเมิดทางอาญานะหรือไปใส่ความไปหมิ่นประมาทเขาทำให้เขาเสียหาย อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าอธิบายยกครบทุกอย่างว่าโต้แย้งสิทธิ์ละเมิดอะไรบ้างเนี่ยก็คงจะกินเวลาเป็นชั่วโมงแหละฮะนะอธิบายคร่าวๆง่ายๆว่ามันต้องมีการโต้แย้งสิทธิ์อยู่ๆถ้าคุณไม่ได้ไปทำละเมิดไม่ได้ไปทำสัญญาอะไรกับเขาเลยเขาจะมาฟ้องคุณได้ไหมก็ไม่ได้ครับถ้าหากว่าเขาไปฟ้องผลเป็นอย่างไรครับฟ้องเท็จไงครับ ถ้าไปเบิกความก็เบิกความเท็จจัดทำพยานหลักฐานเท็จต่อศาลก็ว่ากันไปนะนะหรือถ้าไปแจ้งความก็แจ้งความเท็จนะฮะนะคือถามว่ามันแจ้งได้ไหมฟ้องได้ไหมได้ครับแต่เท็จฮะนะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะสู้คดีแล้วก็ ฟ้องกลับนะหรือดำเนินคดีทางอาญากลับนะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะแล้วถ้าหากว่ามันมีการโต้แย้งสิทธิ์จริงๆทำอย่างไรนะครับเขาขู่ว่าจะฟ้องมาแล้วเนี่ยอุ้ยทีนี้พอได้ยินแล้วเนี่ยได้ฟังแล้วเนี่ยไม่สบายใจครับก็เลยดิ้นพร่านนะก็เลย มาเช็คดูนะครับคำตอบของผมนะผมมักจะบอกว่าอ้าวก็หมายศาลยังไม่มาครับ นะเอาอย่างนี้ฮะ เอาอย่างนี้ครับคุณจะเจรจาไกล่เกลี่ยกับเขาไหมในเมื่อเขาฟ้องเขาขู่ว่าเขาจะฟ้องนะครับถ้าไม่อยากโดนฟ้องไม่อยากไปศาลก็เจรจาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะฮะนะ ก็มีเงินก็ลองคุยกันดูจะชดใช้อะไรยังไงกันความเสียหายนะอันเนี้ยแล้วทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไว้ก็ถ้าหากว่าเขายอมเซ็นว่าไม่ติดใจเรียกร้องทางแพ่งทางอาญาต่อไปถ้าเป็นคดีที่มันยอมความได้ทางอาญานะก็จบหรือทางแพ่งถ้าหากว่าเซ็นเรียบร้อยก็จบเหมือนกันฮะ นะอันนี้ก็ไม่ต้องไปศาลแต่ถ้าไม่อยากที่จะยอมแล้วว่ามองว่าฉันก็ไม่ผิดนะครับ อยากที่จะไปสู้คดีก็ รอหมายศาลนะครับเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับเขาขู่ว่าจะฟ้องขู่ว่าจะทำแต่ยังไม่ได้ทำไงฮะนะ หมายศาลยังไม่มาก็อยู่เฉยๆครับนะไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปดิ้นอะไรนะครับบางทีก็เข้าใจครับว่ามันเกิดความเครียดแต่ถามว่าผมจะไปคุยให้คุณหายเครียดได้ไหมมันก็ไม่ได้ครับนะ ความเครียดมันเกิดจากสภาพจิตใจของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแก้ที่ตัวเองนะครับหมายศาลยังไม่มานะก็ทำใจร่มๆไปก่อนนะครับประการต่อมานะฮะถ้าเขาขู่โดยที่ตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการฟ้อง เลือกได้2ทางนะที่ผมมักจะแนะนำนะฮะก็คือนอกจากอยู่เฉยๆก็ขู่กลับนะครับ นะก็บอกว่าฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับมาดูอย่างพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่ล่าสุดคุณฟิล์ม ใช่ไหมไปดำเนินการแจ้งความเขาบอกว่าถ้าหากว่าหมายมาเมื่อไหร่ก็เตรียมที่จะดำเนินการฟ้องกลับอันนี้คือคนที่เขาพร้อมจะสู้นะฮะ นะไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะไม่กลัวไม่เกรงอยู่แล้วนะ ถามว่าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดานะโดนขู่มาก็เข้าใจครับว่าถ้าคนที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับ ก็สอบถามคนที่รู้ครับนะถ้าไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็สอบถามคนที่รู้นะครับเอาละนะฮะ ถ้าใครที่มีปัญหาโดนฟ้องมานะครับก็ลองติดต่อสอบถามทางทนายเจเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆนะจ๊ะ